คาร์เชอร์สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นการแกะกล่องเครื่องฉีดน้ำ รุ่นเล็กสุดนะครับชื่อรุ่นว่า K2 Horizontal ครับเป็นเครื่องฉีดน้ำที่มีแรงดันใช้งานอยู่ที่110 บาร์นะครับ ปริมาณการไหลของน้ำอยู่ที่360 ลิตรต่อชั่วโมงกำลังวัตต์มอเตอร์อยู่ที่ 1,400 วัตต์ครับ สำหรับ K2 Horizontal ครับแกะกล่องมาเราจะเจออุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ที่วางอยู่บนโต๊ะนะครับอันแรกคือตัวเครื่องครับ ปืนฉีด หัวฉีด โรตารี่หัวฉีดแรงดันสูง สายอัดฉีด สายยางน้ำ อุปกรณ์ต่อสายยางน้ำเข้ากับตัวเครื่องครับ คู่มือการใช้งานครับ เริ่มในส่วนของคู่มือการใช้งานครับเปิดมาหน้าแรกครับ ที่เป็นหน้าปกเราจะเห็นรูปภาพวิธีการประกอบตัวเครื่องที่เป็นรูปภาพครับ เข้าใจง่ายนะครับเรียงตามลำดับ A B C นะครับแล้วก็อุปกรณ์ตัวเครื่องมีอะไรบ้างก็จะมีระบุเอาไว้นะครับสำหรับส่วนคู่มือเนื้อหาที่เป็นตัวอักษรนะครับก็จะมี หลายภาษาครับ ในส่วนของภาษาไทยจะอยู่ที่หน้า53นะครับ โอเคเริ่มที่ตัวเครื่องครับ ที่ตัวเครื่องนะครับมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับ ปิดหรือเปิดที่ปุ่มเดียวเลยนะครับ จุดนี้ คือจุดที่เรา เชื่อมต่อกับสายฉีดแรงดันสูงนะครับ ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นจุดที่ ต่อน้ำประปาเข้าเครื่องครับ จุดนี้มีไส้กรองเพื่อกรองสิ่งสกปรกที่มากับน้ำด้วยนะครับ ถ้าเกิดการสกปรกเราต้องเอาออกมาทำการล้างความสะอาดให้เรียบร้อยครับ นะครับ ตัวเครื่องด้านข้างทั้งสองด้านครับ จะเป็นจุดที่ เสียบอุปกรณ์หรือวางอุปกรณ์นะครับ ด้านนี้ของตัวเครื่องด้านขวานะครับเสียบปืนครับลักษณะนี้ ส่วนทางด้านซ้ายครับเป็นจุดที่เสียบหัวฉีดครับ เสียบได้ทั้งสองอันเลยที่มีมาให้นะครับ ลักษณะนี้ครับ เวลาแกะออกก็ บิดออกมาจากตัวล็อกครับ แล้วก็ดึงหัวฉีดออกมาได้เลยครับ ส่วนการ ต่อตัวปืนสายฉีดเข้ากับตัวเครื่องนะครับผมเริ่มที่ตัวหัวฉีดก่อนนะครับหัวฉีดแรงดันสูง นะครับวิธีการเชื่อมต่อครับ ไม่ได้เป็นเกลียวครับเป็นลักษณะเหมือนเป็นสลักล็อกครับ ให้เราทำการเสียบตัวปืนฉีดกับตัวหัวฉีดเข้าไปครับออกแรงดันนิดหน่อยแล้วบิด แค่นี้ จะทำการล็อกแล้วนะครับเวลาถอดออก ดันเข้าหาตัวครับบิดออกนิดหน่อยดึงออกได้เลยนะครับ ถัดมาครับหัวฉีดโรตารี่ครับ วิธีการเชื่อมต่อก็เหมือนกันครับลักษณะนี้ครับ ต่อง่ายถอดออกง่ายนะครับ ที่ตัวปืนครับ ตัวนี้คือไกปืนนะครับสำหรับไว้กดนะครับกดเพื่อ ฉีดออกไปนะครับ บริเวณตัวไกปืนจะมีตัวล็อกครับ เป็นล็อกป้องกันการกดโดยที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ หรือจะใช้เป็นล็อกเด็กนะครับ ถัดมาครับ จุดที่เราจะเชื่อมต่อสายฉีดเข้ากับตัวปืนครับเข้าที่จุดนี้นะครับ ที่ตัวสายฉีดทั้งสองด้านครับ จุดเชื่อมต่อจะทั้งสองด้านจะไม่เหมือนกันครับด้านหนึ่งเป็นสลักด้านหนึ่งเป็นเกลียวครับ เราก็แกะตัวที่มัดสายออกมานะครับสองด้านจะไม่เหมือนกันครับด้านหนึ่งเป็นเกลียวครับ ด้านหนึ่งเป็นสลักครับด้านที่เป็นสลักเข้าที่ปืนครับ วิธีการ ให้เราเสียบเข้าไปเลยครับ ให้ดังแกลกมันจะล็อกทันที ในจังหวะที่เราจะปลดออกครับให้กดปุ่มสีเหลืองตรงนี้ครับจุดนี้ครับ กดแล้วดึงออกแค่นี้เองครับ ส่วน การต่อสายฉีดเข้าที่ตัวเครื่องครับเราจะใช้ด้านที่เป็นเกลียวครับ ด้านที่เป็นเกลียวเข้าที่จุดนี้ นะครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติมครับ ตรงที่เราต่อสายเข้ากับตัวเครื่องครับมันจะมีตัวโอลิงอยู่จุดหนึ่ง โอลิงตัวนี้สีดำๆเป็นตัวโอลิงป้องกัน น้ำรั่วนะครับ ทริคในการใส่นะครับให้เราจับที่ตัวสายครับ แล้วดันตัวโอลิงเนี่ยเข้าไปก่อน ออกแรงดันตรงๆเนี่ยมันจะดังกรึบครับแล้วเราค่อยหมุนเกลียวเข้าไป นี่คือการใส่ที่ง่ายแล้วก็ถูกวิธีด้วยนะครับ โอเค ถัดมาครับนอกเหนือจากตัวเครื่องสายฉีดปืนฉีดแล้วก็หัวฉีดนะครับ ที่ตัว แพ็กเกจของมันเนี่ยก็จะมีสายยางน้ำประปามาให้ด้วย1เส้นนะครับพร้อมกับตัวอุปกรณ์เป็นข้อต่อสวมเร็วสำหรับต่อเชื่อมระหว่างก๊อกน้ำประปาเข้ากับตัวเครื่องนะครับ วิธีการต่อของข้อต่อสวมเร็วครับ มีมาให้ สีเหลืองล้วนนะครับ1อันนะครับสีเหลืองสลับสีดำ1อัน ตัวสีเหลืองที่สลับสีดำตัวนี้มีวาล์ว อยู่ด้านในด้วยนะครับ เป็นวาล์วกันกลับหรือวาล์วกันป้องกันการไหลออก ในกรณีที่เราถอดอุปกรณ์ออกจากกันนะครับ มีข้อต่อสวมเร็วแบบตัวผู้นะครับ1ตัวสำหรับต่อเข้ากับตัวเครื่อง1ตัวสำหรับต่อเข้ากับก๊อกน้ำนะครับ จุดที่ต่อเข้ากับตัวเครื่องใช้ ตัวเล็กสั้นนะครับต่อที่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้หมุนเกลียวเข้าไปเลย ไม่ต้องพันเทปพันเกลียวนะครับเพราะว่าตัวข้อต่อสวมเร็วมี ซีลยางหรือมีโอลิงอยู่ด้านในอยู่แล้วป้องกันน้ำรั่วอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องเอาเทปพันเกลียวมาพันนะครับ หมุนเข้าไปไม่ต้องออกแรงเยอะครับนิดเดียวแค่ตึงมือพอนะครับ หลังจากนั้น ใช้ ข้อต่อสวมเร็วตัวนี้ที่เป็นสีเหลืองดำนะครับ ต่อเข้ากับปลายสายวิธีการครับ ให้เราคลายตัวล็อกสีเหลืองด้านหลังสุดของตัวข้อต่อสวมเร็วออกมาครับ จับสายด้านหนึ่ง เสียบเข้าไป จุดที่เราจะต้องเสียบตัวสายเข้ากับตัวข้อต่อสวมเร็วนะครับเห็นไหมมันจะเป็นครีบนะครับ ให้เราเสียบเข้าไปตรงกลางครับ ออกแรงนิดหน่อยครับ หลังจากนั้นเอาตัวเกลียวตัวนี้เข้ามาหมุนเพื่อล็อก นะครับ ตึงมือครับไม่ต้องแน่นมากนะครับแค่นี้ อยู่แล้วนะฮะ อีกด้านหนึ่ง ใช้ตัวสีเหลืองล้วนนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นล็อกด้วยการหมุนเกลียว ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ ด้านสีดำตัวนี้ ที่เป็นเหลืองดำนะครับต่อที่ตัวเครื่องนะครับ ส่วนด้านสีเหลืองล้วนต่อที่ก๊อกประปาครับ สำหรับ ก๊อกประปาครับถ้าก๊อกของคุณลูกค้าเป็นแบบก๊อกที่ไม่มีเกลียวนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ รองรับเกลียว2ขนาดนะครับ ท่อวาล์วน้ำของคุณลูกค้าครับถ้าเป็นขนาด4หุ่นหรือ6หุ่นใช้รุ่นนี้ได้เลยครับถ้าเป็น6หุ่นให้ใช้ ด้านในสุดคือแกะ ตัวอะแดปเตอร์ออกมาครับเสียบไปที่ก๊อกแล้วบิดล็อกเลยนะครับ ส่วนถ้าก๊อกเป็นขนาด4หุ่นให้เอาอะแดปเตอร์เสียบกลับเข้ามาครับ แล้วค่อยสวมเข้าไปที่ท่อไปที่ก๊อกครับแล้วก็ บิดล็อก เชื่อมต่อกับ ข้อต่อส่วนเร็วด้านนี้นะครับ และกรณีที่เราเปิดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราดึงสายด้านนี้ออก น้ำจะไม่ไหลออกจากปลายด้านนี้ครับเนื่องจากข้างในมีวาล์วป้องกันน้ำไหลอยู่แล้วนะครับ ทริคการใช้งานตัวเครื่องนะครับ ก่อนเริ่มใช้งานครับเมื่อเราเป่าอุปกรณ์เสร็จแล้วเรายังไม่ทำการเปิดสวิตช์ครับเนื่องจากในระบบยังมีอากาศ ให้เราเปิดก๊อกน้ำประปานะครับหลังจากนั้นบีบไกปืนครับรอให้น้ำไหลผ่านระบบ ฉีดออกมาที่ปลายปืนก่อนหลังจากนั้นเราเปิดสวิตช์ได้เลยครับ เปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่อง เมื่อเราเปิดสวิตช์ปุ๊บตัวเครื่องจะติด แป๊บเดียวนะครับติดสักพักหนึ่งแล้วดับเลย มันจะอยู่ในโหมด standby เพื่อพร้อมใช้งานครับเมื่อเราบีบไกปืนเครื่องจะฉีด แล้วก็จะทำงานนะครับปล่อยไกปืนเครื่องจะหยุดฉีดแล้วก็ดับลงนะครับ ทุกครั้งหลังการใช้งานเสร็จครับจะมีแรงดันค้างอยู่ในสายครับให้เราทำการ ปิดสวิตช์แล้วบีบไกปืนหนึ่งครั้งเพื่อคลายแรงดันที่สะสมอยู่ในระบบของตัวเครื่องออกไปให้หมดก่อนแล้วค่อยเก็บอุปกรณ์นะครับ หลังการใช้งานทุกครั้งครับอีกส่วนหนึ่งครับ พวกหัวฉีดปืนฉีดสายฉีดนะครับให้แยกออกจากตัวเครื่องทุกครั้งนะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการดูแลรักษาตัวเครื่องด้วยนะครับโอเค สำหรับวันนี้ครับการแกะกล่องของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงรุ่น K2 Horizontal ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ